ตัวท็อปไมล์แค่ หกหมื่น นะคะ กับคันนี้ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid High โฉมปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้ออปชั่นจัดมาให้เต็มๆ หายจากป้ายแดงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ป้ายแดงขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาที่เพชรยนต์เหลือ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ตลอดอายุสัญญา ใครสนใจดูรายละเอียดตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์นะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่สามนะคะ ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะลูกค้า วันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่นะคะ ที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้นะคะ ให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ป้ายแดงเลิกผลิตแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เพชรยนต์มีนำเข้ามาให้กับลูกค้าได้รับชมกัน ตัวท็อปสุดของตลาดนะคะ ตัวนี้ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid High นะคะโฉมปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมิ้นพาไปชมนะคะ ก่อนอื่น ฝากลูกค้าที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะพาไปชมเจ้าตัวนี้กันเลย ตัวนี้นะคะ ลูกค้าอย่างที่แจ้งไว้ก่อนว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวมีการเก็บงานนะคะ ปรับสภาพแล้วก็ในส่วนของป้ายทะเบียนเดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนให้นะคะ เป็นของกรุงเทพนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าอย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะ เจ้าตัว C-HR คันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยค่ะลูกค้าดีไซน์สวยมากนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์เลนมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแบบ Financial นะคะ ลูกค้าด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวด้านทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ ตัวนี้ ออกแบบมาให้ดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ในส่วนของออปชั่นจัดมาให้เต็มเลยลูกค้านี่เซ็นเซอร์นะคะมีมาให้รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเซ็นเซอร์รอบคันดีไซน์ด้านหน้านะคะกระจังด้านหน้านะคะเขาออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะลูกค้าทางโตโยต้านะคะเขาบอกว่าตรงนี้สามารถที่จะเก็บเสียงนะคะขณะที่รถขับเคลื่อนด้วยความเร็วนะคะตัวนี้จะเก็บเสียงได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะตัวนี้เขาออกแบบมาให้เป็นพิเศษนะคะแน่นอนนะคะว่าโลโก้สีฟ้าแบบนี้นะคะของ Toyota นี่คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดระบบเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะขับเคลื่อนสองล้อตัวนี้ใครอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะลูกค้าแน่นอนตอบโจทย์แน่นอนนะคะเป็นรถที่อัตราความประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบห้า กิโลลิตรนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะลูกค้าลูกค้าในส่วนด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ของตัวรถสวยสปอร์ตแล้วนะคะลูกค้ามาดูในส่วนของตัวแม็กรถนะคะตัวนี้นะคะแม็กรถนะคะมากับตัวรถนะคะได้ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดสี two-tone ปัดเงาแบบนี้นะยางนี่คือเป็นยางมิชลินแบบนี้เลยนะยางมิชลินนะคะได้ปี สอง พันยี่สิบสาม นะคะคันนี้นี่คือลูกค้าได้เป็นอ่าได้ครบแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่าตัวรถเดี๋ยวเรามีการสปานะคะขัดเงาขัดเคลือบสีอะไรให้ใหม่หมดเลยนะคะอย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะคะระบบตัวนี้เป็นไฮบริด กระจกนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็สามารถปรับไฟฟ้านะคะสัญญาณเตือนด้านข้างให้นะคะตัวนี้เป็นกุญแจ keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าที่เปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเดี๋ยวมิ้นพาชมในส่วนของด้านในด้านในนี่คือสวยมากนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้นะลูกค้าเป็นตัวท็อปของรุ่นนะคะเพราะฉะนั้นภายในนะคะมาพร้อมกับในส่วนของเบาะหนังนะคะสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะสีดำทรงสปอร์ตนี่คืออ่ารถที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้าสภาพเบาะยังแบบตึงๆแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเพชรยนต์นะคะเรามีการเก็บงานเพิ่มเติมให้อีกนะคะให้ลูกค้าได้รับรถที่สวยนะคะพร้อมใช้งานเลยในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะคะลูกค้าออปชั่นจัดมาให้เต็มนะคะในส่วนของหน้าจอกลางนะคะเป็นแบบสัมผัสนะคะลูกค้าสามารถที่จะ เชื่อมต่อนะคะในส่วนของระบบเดินทางนะคะ Navigator นะคะหน้าจอกล้องถอยหลังนะคะกล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้ครบเลยแอร์แบ็กตัวนี้นะคะมีมาให้เจ็ดใบด้วยกันนะคะคู่หน้านะคะเหนือหัวเข่านะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังด้วยนี่ดีไซน์ของตัวรถนะคะลูกค้าถือได้ว่าตัวนี้สวยหรูเลยนะคะตัวนี้ก็ด้านข้างจะเป็นสีดำตัดด้วยสีออกเทาๆแดงๆแบบนี้นะคะลูกค้ามาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะด้านข้างฝั่งประตูนะคะด้านซ้ายของตัวรถนะคะ เดี๋ยวพาชมว่าตัวนี้นะคะรถไม่มีรอยขยับของตัวน็อตหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตเลยนะคะลูกค้าลูกค้ามั่นใจได้นะคะว่ารถที่เพชรยนต์นะคะเราเลือกรถที่สวยนะคะคุณภาพเกรด เอ มาให้ลูกค้าทุกคันนะคะออกรถที่เพชรยนต์นะคะลูกค้านอกจากได้รับดอกเบี้ยพิเศษแล้วลูกค้ายังได้รับรถคุณภาพเกรด เอ เพราะว่าเรามีการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถให้ทุกคันเลยนะคะลูกค้าได้รับใบเซอร์ทุกคันจากเพชรยนต์ในส่วนของด้านหลังนะลูกค้าบางคนอาจจะมองว่าตัว C H R เนี่ยมันแคบไหมนะคะด้านหลังนะคะนั่งได้จริงหรือเปล่านะคะลูกค้าจริงๆตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ย สะดวกสบายนะลูกค้าสามารถนั่งได้กว้างจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ legroom หรือว่า headroom นะลูกค้าผู้ใหญ่ที่แบบว่าความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นมานี่คือนั่งได้สบายเลยและด้านหลังกว้างนะคะพื้นที่ในการใช้สอยแล้วก็สะดวกสบายนะคะสำหรับ ครอบครัวขนาดกลางๆนะ ประมาณ สามถึงห้า ท่านนะคะเลือกใช้ C H R นะคะด้านนอกทรงสปอร์ตภายในนี่คือสะดวกสบายนะคะจริงๆและตัวนี้นะลูกค้าเบาะเขาสามารถพับได้แยกอิสระนะคะ พับได้ สี่สิบ หกสิบ แบบนี้เลยนี่ลูกค้าพับได้เรียบทั้งสองฝั่งเลยนะคะก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานของตัวรถได้มากขึ้นนะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมหอในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะว่าในส่วนด้านท้ายตัวนี้นี่ อย่างที่บอกนะคะว่า C H R นี่คือเป็นรถที่ดีไซน์เฉพาะรุ่นจริงๆนะคะลูกค้าด้านหลังนี่ไม่เหมือนใครเลย เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูที่แบบว่าออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะสปอร์ตและสวยหรู มาดูในส่วนของด้านบนนะคะลูกค้าตัวนี้นะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบเสาอากาศแบบครีบฉลามแบบ shark fin นะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังลงมาก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเป็นไฟเบรกนะคะดวงที่สามเป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ สว่างไสวแน่นอน ด้านหลังของตัวรถนะตัวนี้แน่นอนว่าไฟเลี้ยวนะคะไฟถอยสปอตไลท์ด้านหลังมีให้ครบเลยนะคันนี้ถือได้ว่า ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถที่ดีไซน์นะคะไม่เหมือนใคร แล้วก็ในส่วนของตัวรถ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย เปิดท้ายด้วยไฟฟ้านะคะแน่นอนตัวนี้นะ แล้วก็ลูกค้านะคะดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยพอเรามองด้านหลังเนี่ยอาจจะดูแคบนะ แต่พอเราพับเบาะเพิ่มขึ้นไปลูกค้าตัวนี้นี่คือกว้างเลยนะคะเดี๋ยวมินพับให้ตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งว่ามันพับได้อิสระนะคะหกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะคะ ใครที่ต้องการพื้นที่นะคะของตัว C H R ให้มากขึ้นก็ประมาณนี้เลย ตัวนี้นะคะลูกค้าในส่วนของที่บังแสงนะคะที่เก็บกลิ่นด้านหลังตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าไม่ใช้ลูกค้าก็สามารถถอดถอดออกได้เลยนะคะ นี่ ดีไซน์ตัวนี้นี่คือมากับตัวรถนะคะ ไม่ได้มีการแต่งเพิ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าให้ดูในส่วนของด้านหลังนะตัวนี้นะคะก็จะไม่มีในส่วนของล้อยางอะไหล่มาให้นะคะ ลูกค้าจะเป็นในในส่วนของชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ที่เติมลมยางนะคะ มีมาให้นะคะ ครบชุดแบบนี้นะคะ นี่คือยังไม่ได้ใช้งานเลยนะ นี่คือมาจากศูนย์ของ โตโยต้าเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าได้รับไปทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นี่คือพลาสติกยังไม่แกะเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจนะคะ ลูกค้าถ้าใครอยากได้รถสวยๆนะคะ ต้องรีบมาหาเรานะอาจจะพาชมในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ตัวนี้นี่ดีไซน์ด้านหลังมีชอบมากเลยลูกค้าดูนะเป็นกันชนแบบว่าสีดำด้านๆแบบนี้นะ ตัดกับตัวรถเซ็นเซอร์ด้านหลังนี่คะลูกค้าสี่จุดฝังอยู่ใน กันชนด้านหลังเลยนะคะสปอยเลอร์หลังแบบนี้นะคะลูกค้านี่ในส่วนของโครงสร้างรถด้านหลังบ้างดีกว่านะคะว่าตัวนี้นะคะในส่วนของโครงสร้างของตัวรถนะคะ ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนี่ ชมกันนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะของตัวรถนะคะ อยู่ในสภาพเดิม ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยขันน็อตของตัวฝาท้ายเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถที่เรานำเข้ามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีการตรวจรถพร้อมใบเซอร์ให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่าในส่วนของด้านท้ายตัวโช้คตัวด้านหลังนะคะสวยงามเดี๋ยวเก็บงานให้เพิ่มเติมนี่คันนี้นะคะใครหาอยู่นะคะมีเข้ามาหนึ่งเดียวในเพชรยนต์ตอนนี้นะราคาดีมากลูกค้าป้ายแดงนี่คือเปิดขายเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะแต่วันนี้หายหายจากป้ายแดงไปเกือบ ห้าแสนบาทนะคะลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะคะรายได้ประมาณ สองหมื่น นะคะลูกค้าซื้อคนเดียวครบจบเลยนะเดี๋ยวมิ้นมาดูพามาดูนะคะในส่วนของตัวด้านหน้านะคะฝั่ง ห้องผู้โดยสารกันบ้างนี่ตัวนี้นะคะนี่คือเครื่องยนต์เราสตาร์ทไว้เรียบร้อยนะคะลูกค้าสังเกตว่าเครื่องยนต์ทำงานเรียบร้อยนะเงียบมากอ่ะเดี๋ยวมิ้นพาชมในตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่ามีการเข้าเช็คศูนย์นะคะทุกระยะแน่นอนนะคะก็ตัวนี้ก็คือว่าเช็คศูนย์ไประยะล่าสุดก็ประมาณ ช่วงประมาณปีหกแปดนะคะลูกค้าคันนี้เพราะฉะนั้น ขอโทษนะคะเข้าเช็คศูนย์ล่าสุดประมาณ หกหมื่น โลก็คือตรงกับตัวรถนะตอนนี้ก็คือ หกหมื่น โลนั่นเองนะคะในส่วนของภายในลูกค้าสวยมากนะคะภายในเข้ามานั่งรู้สึกแบบเบาะเบาะยังเป็นปรับแมนนวลนะคะตัวนี้ในส่วนของพวงมาลัยนะคะลูกค้าก็จะเป็นแบบสีดำนะคะแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของระบบอ่าเขาเรียกอะไรนะเหมือนว่ามีระบบควบคุมนะคะที่หน้าจอไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายนะคะ Paddle Shift มีให้นะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางนะคะลูกค้าเป็นแบบสัมผัสนะแบบสัมผัสแบบนี้เลยหน้าจอกลางแบบใหญ่ๆนะคะดูเส้นทางการขับขี่นะคะดูแมปได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของนี่ กล้องนะคะมีกล้องหน้าจอให้ใหญ่ๆแบบนี้เป็นสามร้อยหกสิบองศาพร้อมกับสัญญาณเตือนแล้วก็มีเส้นสายกะระยะให้ด้วยนะคะคันนี้ถือได้ว่าใครที่อยากได้รถออปชั่นดีๆนะคะตอบโจทย์แน่นอนนะคะลงมาดูในส่วนของอ่าระบบแอร์กันบ้างนะตัวนี้ก็อ่ะอันนี้เราเปิดอยู่ในระดับที่ประมาณสามารถที่จะปรับได้นะคะลูกค้าเป็นแบบออโต้แบบนี้เนาะแล้วก็ ตัวแอร์นี่คือเย็นฉ่ำเลยนะคะนี่คือรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานนะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้านหน้านะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อ่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะขับเคลื่อนสองล้อนะคะลูกค้าแล้วก็มีออปชันในส่วนของอ่าออโต้เบรกโฮนะ มาให้นะคะเบรกมือออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะจัดมาให้ครบเลยนะคะระบบป้องกันความปลอดภัยป้องกันการลื่นไถลนะคะป้องกันการลงเขาในทางลาดชันนะคะตัวนี้ก็ถือได้ว่าจัดมาให้ครบๆเลยนะคะตัวนี้ใครที่อยากได้รถสวยๆออปชั่นดีๆนะคะแล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าอยากเข้ามาทดลองขับนะลูกค้าที่เพชรยนต์นะเราเปิดให้บริการทุกวันลูกค้าสามารถนัดหมายนะคะผ่านช่องทางที่เราให้ไว้ได้นะคะแล้วก็เข้ามาทดลองขับได้เลยตัวนี้นะคะจะได้รู้ว่าตัวที่เป็นไฮบริดอ่ะมันขับเคลื่อนด้วยสองร้อยเนี่ยมันพละกำลังประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าตัวนี้เนี่ย ระบบเป็นยังไงนะคะจะได้รู้ feel ก่อนนะคะแต่คันนี้สำคัญที่สุดคือว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะนี่เห็นไหมไฟด้านในก็ใสๆสภาพใช้ได้แบบนี้นะคะที่ เขาเรียกกระจกด้านหลังเนี่ยคือตัดแสงออโต้ให้ด้วยนะคะลูกค้าสามารถนี่เห็นไหมตัดแสงออโต้ให้นะคะก็สะดวกสบายนะคะดูแลในส่วนของสายตาให้เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะลูกค้าห้องเครื่องของเจ้าตัว อ่า C H R คันนี้นะคะว่าประมาณไหนนะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมแล้วกันเนาะ มา ตัวนี้นะลูกค้าบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาจริงๆนะคะกุญแจก็เป็นแบบ keyless แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามีกุญแจให้เป็นกุญแจสำรองให้สองดอกเลยนะคะ อ่า นี่นะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะฝั่งด้านหน้านะคะของห้องเครื่องนะคะตัวนี้นะลูกค้าเรายังไม่ได้มีการอ่าล้างหรือว่าทำความสะอาดแต่อย่างใดนะคะให้ลูกค้าได้เห็นเดิมๆแบบนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ขออ่าหรือในส่วนของ หม้อน้ำนะคะหรือว่าในส่วนของของเหลวนะคะทุกลูกค้าทุกอย่างเนี่ยเรามีการตรวจเปลี่ยนให้นะคะแบตเตอรี่มีการตรวจเช็คให้นะคะตรงนี้นี่คือเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้วันที่ลูกค้ารับรถนะสำหรับอ่าน้ำมันเครื่องนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถนี่ให้ลูกค้าดูสภาพความเดิมๆของเจ้าตัว C H R คันนี้นะคะลูกค้ารอยน็อต รอยเม็ดอาร์ตนะคะไม่มีบุบไม่มีขยับเลยนะคะเครื่องหมายทุกอย่างนะคะเครื่องหมายมอกคำเตือนนะคะยังติดอยู่ไม่มีเปลี่ยนเลยนี่คือตัวนี้นะคะลูกค้าลูกค้ามั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าถ้ารถไม่มีการอ่าเปลี่ยนสติกเกอร์ออกจากของทางโตโยต้าเนี่ยคือรถที่มาเดิมๆนะคะจากศูนย์เลยไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเปลี่ยนแน่นอนนะคะออกรถที่เพชรยนต์นะคะลูกค้าบอกเลยว่าลูกค้ามั่นใจในส่วนของตัวรถนะคะโครงสร้างของตัวรถที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าเราคัดรถคุณภาพเกรด เอ มาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะลูกค้าคันนี้นะมีหนึ่งเดียวในเพชรยนต์ที่เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะเป็นตัวท็อปสุดของตารางเลยและราคาดีมากนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าสีขาวคันนี้ใครสนใจนะคะอยากดูรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะคะลูกค้าสามารถที่จะทักนะคะแชทเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสายด่วนได้เลยนะคะตามเบอร์ที่เราให้ไว้นะเพราะว่าคันนี้เนี่ยมิ้นบอกเลยว่าจอดไม่นานแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามีใบเซอร์ขึ้นให้ลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเราส่งตรวจให้นะคะเนื่องจากว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะถ้าลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าต้องรีบเลยนะบอกเลยว่าไม่นานนะคะไปแน่นอนสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจทิ้งช่องทางไว้นะคะแล้วก็โทรเข้ามาหามิ้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิ้นและทีมงานของทางเพชรยนต์นะคะต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่ามิ้นจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ